สวัสดีนะทุกคนเราอยู่ใน MINECART OBBY เราอยู่ในเกมที่ชื่อ
โอเค
MINECART OBBY ซึ่ง
ทุ่งทุ่งทอง
ในเกมนี้ เออเราจะ
วันนี้พวกเราอยู่ในเกมคาร์ดไว้อัพที่นะทุกคน
ไม่ไม่ได้เราอยู่ในเกม MINECART OBBY ก็คืออันนี้เราสามารถซื้อ cart ตรงนี้ได
นี่เราได้ diamond ด้วย
้ อ๋อต้องเออในการได้
เก็บไปกัน
diamond เพื่อไปซื้อ cart โอเคไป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 กระโดดกระโดด
นี่เป็นออฟฟี่แบบโอ้โห กราฟิกเขานี่การ์ตูนนี่ดี
โย ในเกม
แถมเออเขาก็ เอ่อแอนิเมชันท่าของเขา
ดีมันเด้มันเด้เออในเกมนี้เราจะต้องโอ้ย
อุ้ยง่ายเกินไปปะ
เราเราตาย
ง่ายเกินไปไหม เนาะทุกคนเออดูดิ
อ้าวเราหล่น
เนี่ยแค่นี้เอง
bro มินดี้เธออย่าล้อเลียนเราดี โอเคเดี๋ยวเพื่อจะรีบตามมินดี้ไปนะทุกคนแล้วก็อ๋อตอนถึง checkpoint ได้ diamond ใช่ไหม
ไอ ดูดิทุกคนดูดิ
นี่เราเราด้วยเรากำลังตามเธอมาอยู่
มันมันไม่เร็วเหมือน Bike Obby
ก็เราอยู่บน minecart ไงก็ต้องวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ได้ช้าเป็นเต่านะ
ไอ้ฉันบอกว่าทำไมมันช้ากว่า Bike Obby คือมันช้ามากเลย Bike Obby นี่ The Flash เลย ยิ่งกว่า The Flash
อ๋อไม่มาคนละเกมแต่ว่าเราอินไว้เธอได้มันนี่เราอินไว้เธอได้
รู้แล้ว ไม่ใช่ภาษา รู้จัก
กด join กด join นะเขาร้องกด join ตรงนั้นนะสีฟ้า กด confirm ได้ปะเราได้ปะเราได้ปะ bro เราไม่
ได้ไหม
เราไม่เห็นได้เลยอะ
เราเข้าอยู่
Yo
อยากได้อ่ะเธอ
จรวด Yes sir
แล้วครูเราอยากนะ
Sheesh นี่ไม่ใช่ minecart แล้วอุ้ยมีท่า custom ด้วย
อยากได
ว้าว
้ อ่ะ
เธอก็ invite เรามาดิ เออพร่องผ่านลาวานี้อ่ะ โอ้ลาวา ห้ามโดนลาวามินจะโดนเผา Yes sir
โก
ได้ยัง
อะไร
เคลมกันเอง ไม่มีเพื่อนก็เคลมกันเองดิ อันนั้นเธอ invite เรายังอ่ะ
ไว้ แล้ว
Bro hot dog เธอก็ควรจะได้นะ
เมื่อไหร่เราจะได้
เธอไม่ได้หรอ
เอาอินไว้แล้วนี่
Bro มันได้
ไม่เหรอ โกงอ่ะ แรกไปว่ะ
เดี๋ยวเราจะรีบชนะ obby นี้กันนะทุกคนในการยี่ห้ากระโดดลง
ดูดิ
minecart ไปมันรีบไปกันนะ
อุ้ยเธอ ลงไปแล้วอ่ะ
เรามีร้อยสิบห้าเพจแล้วอะเราใกล้ซื้อ minecart สีทองได้แล้วอะหมายถึงตอนนี้
เรามีอันนี้แล้วน
<laughs> เรามีจรวด
ี่ จะรวดดีกว่าใบคอร์ด
จรวดไปอวกาศ ใช
สีท่องมันก็ไม่ต่างกับอันเดิม
<laughs> สีทองพลาสติกไง
แค่สีทองนี่
สุ่มโอ้สองร้อยห้าสิบเพชรโอ้เราซื้อได้แล้ว
ดูดิเราหล่นเลย
โอเคอันอันไหนดีกว่าอันไหนดีกว่า ดีเท่ากันเลยเหรอ โยดีเท่ากันเลยอะ
ดูดิน้องคุณฉันไม่ เนี่ยมันมีแต่เขียนอะไรไม่รู้เต็มหน้าจอฉันไปหมดเลยก็
โหจริงจริงจริง Diamond Pack Starter Pack โอ้โห
ใคร
แต่ว่าเดี๋ยวเพลินจะรีบขึ้นสไลม์มาทุกคน
นั่น
แล้วก็เดี๋ยวเพลินจะรีบชนะ อุ้ยโอ้เร็วมากเลยเร็วมาก อ้าแล้วหล่นลาวาเย่ โอเคไปรีบไป
โว้ยดูดิ โคตรง่าย
โอ้ย
ตายฉันบอกว่าตาย
What
นี่ตรงไปเลย
เดี๋ยวนะ โอเคเราต้องรีบไป
เนี่ยง่ายง่าย
Yes
โอ้ยเลย
โอ้โห เกือบ
ยากมาก
Yes ใกล้ชนะแล้วดีรีบมาเร็ว อย่ารอมันดีดีกว่ามาเร็วมาเร็วเธออยู่ด่าอะไรอ่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรอเธอต้องรีบตามติดเรามานำดิแต่ตอนเรามาดู trails กันเถอะทุกคน
ไม่ แล้วคงอยากเพิ่ ง
อู้เท่ดีอยู่เหมือนกันนะ เออเราอยากได้เนี้ย เดี๋ยวจะเก็บหรือว่าอันนี้
อะไรยังไม่โดนตัวหรอ
อันนี้ว่า อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจส่วนอันนี้ เราชอบอันนี้มากกว่าแบบอันนี้รู้สึกกับ โรมีเก้าเก้าเก้าอันนี้ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยชอบ อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ดูดิ
แต่ก็เหมาะกับจรวดนะเหมาะกับจรวดแต่ว่าจะไปกับอันนี้เพราะอันนี้ถูกส่วนอันนี้โอ้โหเก้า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 เยอะเกิน
ไม่หลุด เยอะอะไรนะคง
ไปเราไม่ได้ไปกันแล้ว ขี่จรวดไป
ไม่ก็ถูกบินได้อ่ะ
โอ้ บินอะไร
ก็ทำให้จรวดจรวดได้
เราจรวดในเกมนี้มันคือจรวดของเล่นเธอ
ไม่โดน
เล่นปะ
ฉัน ฉันขึ้นไปไม่ได้
เธอเห็นปะ
แต่ฉันก็ยังไม่อ่อนแอนะ
เธอเห็นปะจรวดที่แบบ
อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเราได้ gravity coil อะ โย
ฟังก่อนเนาะ
รีบมาเร็วไม่เราคิดว่าเขาน่าจะโกงเธอมากกว่า ไปไปไปเออใกล้ถึงแล้วรีบไปเร็ว โอ้โหเกือบโดนลาวาแบบ
โอ้ ยตลอดเลย
นี่จะเป็นเหมือนด่านเก่ารีบไปแล้ว
ตลอด
yes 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 กระโดดกระโดดโอ้ย โอเค
ไม่
เขากดเหรอ
ไม่ใช่มันยากอ่ะ
รีบมาเร็ว
ขอแค่กระโดดออกกระโดด
โย
คือแบบสตุปปี้
gravity coil โอ พี มากเลยอะ เอออันนี้ด่านสุดท้ายแล้วรีบมาเลย เราเราลองดีดีกว่าแต่ว่า เราซื้อคอร์ได้แล้ว Cactus Boat เออ Boat Clash แต่ว่า เจนจรวดกระโดดเยอะกว่านุกบีคอร์ตั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ กระโดดสูงกว่ามากเลย
รู้ไหมคะ
Skibidi Toilet เฮ้ย อันนี้เราอยากได้อะ แต่แบบแพงมากเลย โย พงอะ
เป็นไงเป็นไงดูโคเล่นดู
ลองดีลองดี เราเห็นแต่นิ้วนี่ก็ได้อะ skip อะไรนี่มาเราที่ผ่านของหมดนี้มาตรงนี้มาแต่กำลังรออยู่ที่มอสนี่ก็รออยู่ ก็ กำลังรอ
ดูรางวัล
มาเลย
นี่ทำไม
Yes รออยู่มาแล้วสามสองหนึ่งไป อยู่ จากนั้นก็เราผ่าน โยโยโย Yes เราได้เออ MINECART จบคลิปแค่นี้กันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบายจรวดซิ่งแล้ว